จังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนชายแดนไทยกัมพูชาจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและปลูกป่าแทนคุณแผ่นดิน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนบ้านพนมชัยนายไพฑูรย์ ผ่านพินิจผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมชัยนำพาคณะกรรมการศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองนักเรียนผู้นำชุมชนอสม.นักเรียนจำนวน300คนร่วมจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและปลูกป่าแทนคุณแผ่นดิน ด้วยโรงเรียนบ้านพนมชัยตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเป็นโรงเรียนขนาดกลางจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน13คนนักเรียนจำนวน136คนเป็นโรงเรียนพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นสถานที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์เคยเสด็จเยี่ยมประชาชนในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ใช้พื้นที่โรงเรียนบ้านพนมชัยทรงงานเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2548 คณะกรรมการการศึกษาสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้นำชุมชนผู้ปกครองนักเรียนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาในวันแม่แห่งชาติด้วยการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนเด็กได้กราบไหว้แม่ แม่ลูกร่วมกันปลูกต้นไม้ไผ่ยางนาจำนวน599ต้นจำนวนในพื้นที่ป่าทรายขาวจำนวน20ไร่ ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง News24 ประโยชน์อุดมเดช ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน